แล้วก็แปรงต่อ
หรืออาจเล่นคุณใสต้องดูแลลมหายใจด้วยไม่ใช่ปากเหม็นไปปล่อย เอาใหม่
โอ้
เอาใหม่
พระอาจารย์
อีกรอบนึงปล่อยปาก
ไม่ใช่
ปล่อย นี่อาจเล่นคุณใสต้องดูแลลมหายใจด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ปากเหม็น
จนเขาเป็นลม
จนเขาเป็นลม
แล้วก็อีก
หมดละพีเอสมา
เพี้ยนไปเพิ่ม
ครับครับนะ หล่อนกินฟองกันเหรอ
พี่เอาไหมผมซื้อให้หลอดใหญ่เลยกินให้หมด เอายี่ถอยมาทำไม
โอ้ยโทษ
เป็นมึงจะโคกแตกโอ้โหเสียบ
เฮ้ย ฉันก็ต้องทำแผลด้วย
แตกเหรอ
เบาๆเนอะ
เหยียบตรงกลาง
ไม่แตกเหรอมันอยู่ตรงขอบอะไรเหยียบตรงขอบถูกแล้ว
เอาเกิดกระดกล่ะ
เจ็บไหม
มาจ้ะ
เจ็บไหมพี่ไม่เจ็บหรอ
ช่วงเอาคืน
พุ่งกลับบอกให้ลอง
ช่วงชุลมุนแหละ
ไม่เจ็บ
3 4
หรืออาจจะเล่นคุณใสต้องดูแลลมหายใจด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ปากเหม็นเป่าเขาจนเขาเป็นลม แปรงดีๆ ขยับปัดขยับปัด นั่นแหละนั่นแหละ
ดีดี
แปรงดี
ๆจบด้วย close up นะ
ใครร้องดี เอาไหมเอาไหมตัว
คัด
โอเค
ๆพอกู
ไปเก็บตอนตีไปเก็บตอนตีมาตีหน่อย
อันนี้ตีล้วน
ตีใหม่ใช่ไหม yes
อิ่มไหมครับ อิ่มไหมยาสีฟัน
เอายัง
หมดหลอดแล้วเนี่ยหลอด10 บาทหมด
ก็ได้อันนี้
พี่ไม่ต้องแปรงได้แค่ตีแล้วนะตีพร้อมกันหรือว่าตีสอง
ตีสองคนก็ได้
ปัดปัดเลยนะ
กำลังเมามันกับยาสีฟันอยู่
ไปพี่เดี๋ยวค่อยล้างพี่ เอาเต็มปากเต็มปาก
พูดไม่ได้อะ
เล่นหนังแบบนี้ก็ดีนะปากจะได้แปรงฟันฟรี
เมื่อเช้าฉันเหงือกย่นแล้ว
ขนาดพี่แปรงไป5 รอบเลย
เอาไปมาอีกพี่
เดี๋ยวตีดากตีดากครับคนละที
คอยดิ้นดากนะนึกออกไหม
สะบัดสะบัดสะบัด
ตีปุ๊บอ้าวเงี้ย
สะบัด
สะดุ้งอ่ะหมูสะดุ้ง
สะดุ้งเหรอ
acting ใส่ acting ครับ
พี่ทำไมเจ็บวะเขาตีไม่เห็นเจ็บเลย
วูบวูบได้ไหม เดี๋ยวนะ
ตีจริงเลยนะ
ตีใคร
พี่เอาสบายขึ้นมา ปัดไม่เจ็บหรอก
ไม่โดนไม่โดน
พี่อ่ะนี่ ต้องตีอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปัดอย่างนี้ปุ๊บลงมาอย่างนี้ต่อนะ เพียง
ต้องร้องไหม
ร้องเลย
3 4ตีอีกตีอีก
เอาอีกไหมนะ โอ้ยพี่โทษโทษเอาเลย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เป๊ะเป๊ะเอาคืนเลยเป๊ะ
เอาใหม่ เอาใหม่นะ พี่สนุกกับ สิ่งเด็กคิดอะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอา
อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก อาตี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 อาตีอาตีอาตี
ใช่
ตีตีตี
มันใหญ่เลยคนตี เปียกหมดแล้วพี่เอฟ
โอเค
พี่หนูเปลี่ยนเลยนะ
จ้า
ผมว่าพี่ล้างก่อนดีกว่า